หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อน เยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่ห้าตอนเหตุร้ายรายทาง ได้ยินเสียงร้องอุทานของขบวนรถของหยางฮูหยินดังมาตามลมกระทบโสตประสาทเสวี่ยซุยอู่ขบวนรถของหยางฮูหยินเพิ่งลดเลี้ยวหัวโค้ง ของทางภูเขาแห่งหนึ่งเส้นทางช่วงนี้ยิ่งหดแคบลาดชันกว่าเดิม ขบวนรถจึงชะลอความเร็วลงองคลักษ์บนหลังม้ากระโดดลงจากรถมาจูงม้ายังมีอีกสองคนเข้ามาช่วยผลักดันรถคันนั้นแต่แล้วยามนั้นบนเนินเขาปรากฏหินใหญ่หลายก้อนกลิ้งตกลงจากเนินเขาพร้อมกับเศษหินทรายจำนวนมาก คนขับรถคันที่เสวี่ยสุยอู่นั่งโดยสารพอส่งเสียงร้องอุทานหินใหญ่ก้อนแรกพอดีตกลงบนเส้นทางบริเวณหัวโค้งเสียงโครมดังกึกก้องเส้นทางยุบตัวลงพร้อมกับปรากฏดินโคลนจำนวนมากล่วงหล่นลงมาบังเกิดเป็นผงคลีคละคลุ้งหินใหญ่กลิ้งตกลงถล่มใส่พื้นดินที่อยู่ห่างจากม้าเทียมรถทั้งสี่ตัวไม่ถึงหนึ่งวาสร้างความแตกตื่นแก่ม้าทั้งสี่จนยกขาหน้าขึ้นแผดเสียงร้องออกมาเนื่องเพราะหินใหญ่กระแทกพื้นดินยุบตัวลงม้าเทียมรถที่ริมสุดตัวหนึ่งไม่อาจทรงตัวมั่นแผดเสียงร้องพลางก็พลัดตกลงจากเนินเขาพลอยฉุดลากม้าอีกสามตัวกลิ้งตกลงจากเนินรถม้าคันนั้นถูกลากพ้นจากพื้นถนนพลิกกลิ้งไปตามเนินลาดชันทั้งม้าทั้งรถกลิ้งไปหลายตลบแรงบิดและแรงกระแทกกดทับแอกรถหักกลางรถกับม้าแยกออกจากกันกลิ้งตกลงไปเร็วกว่าเดิม ยามนั้นหินใหญ่ทางด้านหลังก้อนหนึ่งกลิ้งตามมาพอดีกระแทกใส่รถที่พลิกกลิ้งได้ยินเสียงโครมใหญ่หินใหญ่ก้อนนั้นหยุดชะงักชั่วขณะจากนั้นก็กระดอนขึ้นมากลิ้งตกต่อไปขณะที่กรวดหินดินทรายที่ตามหลังฝังรถที่แตกแหลกเอาไว้เสวี่ยซุยอู่ชมดูจนใจสถานปานจะขาดรอนกรีดร้องเรียกอีแม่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 วงเล็บเหนียงพลางกระโดดจากรถเทียมล้อวิ่งขึ้นเนินเขาไปหินใหญ่ที่ถล่มรถม้ากระเด็นกระดอนจนแตกออกเป็นสามเสี่ยงแต่ก้อนหินทั้งสามแต่ก้อนหินทั้งสามเสี่ยงยังมีขนาดใหญ่บวกกับแตกแยกออกจึงกลิ้งตกลงเร็วกว่าเดิมว่าหนิวสูต้องร้องเตือนว่าแม่นางอันตรายอันตรายเสวี่ยซุยอูคล้ายไม่ได้ยินยังคงวิ่งขึ้นเขา วอหนิวสูเห็นก้อนหินกลิ้งลงมา กลัวว่าจะพุ่งชนใส่รถเทียมล้อจึงรีบบังคับล้อหันหัวรถควบขับกลับเส้นทางที่ขามาเมื่อหินใหญ่ก้อนแรกถล่มลงมาทับเส้นทางองครักษ์ตระกูลหยางสองคนแรกถูกกดทับเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนองครักษ์ที่ด้านหลังแม้หาที่ซ่อนตัวแต่ยังจะหลบซ่อนอยู่ที่ใดได้อย่าว่าแต่ขณะที่หินใหญ่เหล่านั้นกลิ้งตกลงมายังหอบเอาก้อนหินใหญ่น้อยมาด้วยต่อให้เป็นก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นขณะที่ถล่มลงมาอย่างรวดเร็วหากกระแทกถูกจุดชีวิตจะมีอันตรายถึงตายผลสุดท้ายเมื่อหินใหญ่กลิ้งตกลงมาถึงเชิงเขาปรากฏว่าองครักษ์ทั้งสิบกว่าคนถูกหินทับตายไปกว่าครึ่งคงเหลือผู้คนสองคนรอดชีวิตหนึ่งในสองรับบาดเจ็บสาหัสหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยรินอีกคนหนึ่ง ถูกหินใหญ่ทับขาทั้งสองบาดเจ็บจนสิ้นสติไป เสวี่ยซุยอูวิ่งถึงหน้าก้อนหินดินทรายแถบนั้น เห็นรถถูกฝังอยู่ใต้หินดิน เพียงโผล่พ้นออกมาแถบหนึ่ง จึงออกแรงขุดคุยก้อนหินเหล่านั้นเพิ่งปริแตกมีความแหลมคมยิ่งเสวี่ยซุยอูยามร้อนใจ จึงใช้สองมือขุดคุยเพียงชั่วขณะก็ถูกก้อนหินบาดเป็นรอยแผลหลั่งโลหิตชุ่มโชกเสวี่ยซุยอูไม่ทราบขุดเป็นเวลานานเท่าใดดีที่ตัวรถแม้หลุดสลายแต่วัสดุไม้ยังช่วยค้ำยันไว้นางขุดตามแผ่นไม้ที่เป็นหลังคารถแผ่นหนึ่งกอบหินดินที่กดทับอยู่ข้างบนออกจากนั้นใช้สองมือยึดจับแผ่นไม้ดันขึ้นไป หลังจากออกแรงติดต่อกันในที่สุดก็ดันแผ่นไม้ขึ้นใต้แผ่นไม้กลับเห็นซากสังขารของนางเสวี่ยหลิวซื่อที่ถูกกดทับจนไม่เป็นสารรูปผู้คนแม้กระทั่งศีรษะก็แฟบลงส่วนศีรษะถูกแช่อยู่ในกองเลือดเนื้อเลอะเลือนเสวี่ยซุยอูหลั่งน้ำตาดุจทำนบทลายร้องคร่ำครวญเรียกหาเหนียง เหนียงจากนั้นก็ล้มลงกับพื้นแน่นิ่งไปหลายวันนี้เสวี่ยซุยอูไม่หลับไม่นอนไล่กวดตามหยางฮูหยินมาความจริงใช้เรี่ยวแรงไปจนหมดสิ้นเมื่อครู่อยู่ในหุบเขาฟ้าเส้นเดียวร้อนรุ่มใจจนหลั่งเหงื่อโทรมกายพอออกจากหุบเขาก็เผชิญลมภูเขาไม่สบายอยู่แล้วยามนี้ยังออกแรงขุดหินพบเห็นภาพกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงไหนเลยทนทานรับได้ต้องสิ้นสติสมประดีไปภูเขาร้างเงียบสงัดจวบกระทั่งครึ่งชั่วยามให้หลังค่อยแว่วเสียงกีบม้าดังขึ้นม้าห้าหกตัวควบขับออกจากหุบเขาฟ้าเส้นเดียวคนบนหลังม้าสวมชุดเขียวรัดกุมศีรษะสวมหมวกบังแดดที่หน้าอานแขวนดาบหลังอานคล้องห่อผ้าไว้แสดงว่ารอนแรมเดินทางไกลมา พอออกจากหุบเขาทั้งหมดบังเกิดความตื่นตัวหยุดม้าเอาไว้ชายกลางคนร่างต่ำเตี้ยกว่าผู้หนึ่งหันไปกล่าวกับผู้คนที่หยิบฉวยดาบมาถือมั่นว่าไปชมดูว่าเกิดเรื่องราวใด คนผู้หนึ่งรับคำควบม้าไปยังทางภูเขาที่ถูกก้อนหินถล่มเป็นหลุมเป็นบ่อสายนั้นที่หลงเหลือถือดาบมั่นกวาดตาสำรวจมองหนึ่งในจำนวนนั้นพันชี้มือไปยังเนินเขากล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านดูทางด้านนั้นคนร่างต่ำเตี้ยกว่าเงยหน้าขึ้นหมวกกำบังแดดของเขากดทับถึงระดับคิ้วพอเงยหน้าขึ้นก็เห็นโฉมหน้าของเขาชัดตาหากว่าเย่เสี่ยวเทียนอยู่ที่นี้คงรู้สึกเหนือความคาดหมายเนื่องเพราะชาวยุทธจักรผู้นี้กลับเป็นคนใจบุญสุนทานแห่งเมืองหูเซียนนามหงไปชวนหงอ้วนงั่ววงเล็บเศรษฐีแซ่หง หงอ้วนงั่ว หยีตามองไปยังทิศทางที่เสวี่ยซุยอู่สิ้นสติสมประดีแวบหนึ่ง จากนั้นบุยปากคลาหนึ่งปรากฏคนบนหลังม้าผู้หนึ่งโยนสายบังเหียนให้กับเพื่อนพ้องแล้วเดินไปยังที่เสวี่ยซุยอู่สลบสลายไม่นานก็อุ้มเสวี่ยซุยอู่กลับมา คนผู้นั้นหยุดร่างที่เบื้องหน้าของหงอ้วนงั่วกล่าวกับหงอ้วนงั่วว่าพี่ใหญ่ดูเหมือนว่าหินใหญ่ทับคนตายไปหลายคน ที่นั้นมีซากศพที่ถูกฝังอยู่ในหินดิน ภายในรถมีสตรีชราสองคนถูกทับเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนแม่นางนี้ เศร้าโศกเสียใจเกินไปจนสิ้นสติสมประดีหงอ้วนง่วแหงนมองท้องฟ้า เห็นก้อนเมฆลอยฟ่องอยู่บนฟ้าสีคราม จากนั้นก็ก้มลงมองดูหลุมบ่อที่ถูกหินใหญ่กดทับใส่ขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าท้องฟ้าโปร่งไร้ลมฝนจะไหนปรากฏหินใหญ่ถล่มลงมาพลางก็กวาดตาไปบนร่างเสวี่ยสุยอู่เห็นนางร่างแปดเปื้อนดินโคลนนิ้วทั้งสิบกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนต้องกล่าวว่าสตรีนางนี้ย่อมช่วยคนย่อมต้องรู้จักกับคนในรถไม่แน่ว่าเป็นญาติคนใกล้ชิดแต่ดูจากสภาพของนางไม่คล้ายถูกหินถล่มถมทับเอ่ยถึงตอนนี้แว่วเสียงกีบม้ากุบกับผู้คนที่รับคำสั่งให้ไปยังเนินเขาตรวจสอบดูเหตุการณ์ควบม้ากลับมาประสานมือต่อหงอ้วนงัวกล่าวว่าพี่ใหญ่บนเขามีผู้คนสิบเอ็ดคนเก้าตายสองบาดเจ็บผู้ที่รอดชีวิตคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสคาดว่าไม่รอดแล้วอีกคนหนึ่งได้รับการช่วยเหลือจากเราฟื้นคืนสติมาแต่สองเท้าถูกหินใหญ่กดทับไว้หงอ้วนงัวกล่าวตัดบทเขาว่าสอบถามประวัติของพวกมันแล้วหรือไม่คนผู้นั้นกล่าวว่า มันบอกว่าเป็นบ่าวไพร่ของตระกูลหยางเมืองจิ้งโจคุ้มครองส่งหูหยินพวกมันกลับเมืองจิ้งโจมีคาดมาถึงที่นี้ปรากฏหินใหญ่จำนวนมากถล่มลงมา หงอ้วนง่วตัดบทอีกคราว่า ใช่เป็นฝีมือของคนหรือไม่ คนผู้นั้นสั่นศีรษะกล่าวว่ามันบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่พบเห็นผู้คนเพียงชั่วขณะ ปรากฏผู้คนบาดเจ็บล้มตายกลับกลายเป็นสภาพเช่นนี้หงอ้วนง่วขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าตระกูลหยางเมืองจิ้งโจชายฉกรรจ์ที่ด้านข้างคนหนึ่งกล่าวเบาๆว่าพี่ใหญ่ตระกูลหยางเมืองจิ้งโจเป็นสายที่แยกตัวจากตระกูลหยางพื้นที่ปอโจเป็นคนของหยางอิงหลง พวกเรายังคงอย่าได้ยุ่งเกี่ยวหงอ้วนง่วพงกศีรษะกล่าวกับคนผู้นั้นว่ากลับไปจัดการกับคนที่ยังไม่ขาดใจตายทั้งสองจัดฉากว่าถูกก้อนหินทับตายคนผู้นั้นหันม้ากลับไปหงอ้วนง่วมองดูเซี่ยซุยอู่ที่อยู่ในวงแขนผู้คนอีกคนหนึ่งกล่าวโดยปราศจากความเมตตาปราณีว่าทิ้งนางไว้ที่เดิมจัดฉากว่าเสียชีวิตเช่นกันคนผู้นั้นรับคำคราหนึ่งหมุนตัวไปเซี่ยซุยอู่ในวงแขนของเขาพลันร้องละเมอว่าเหนียงเสี่ยวเทียนเกอเกอช่วยข้าพเจ้าด้วยเย่เสี่ยวเทียนรีบช่วยหงอ้วนง่วพลันเรียกรั้งคนที่โอบอุ้มเซี่ยซุยอู่ไว้ดวงตาทอแววประหลาดพิกลถามว่าเมื่อครู่นี้นางร้องบอกว่าอะไร ใช่เรียกเย่เสี่ยวเทียนหรือไม่ คนผู้นั้นผงกศีรษะรับคำว่าถูกแล้วพี่ใหญ่ หงอ้วนง่วพลิกตัวลงจากหลังม้าเดินถึงเบื้องหน้าเซี่ยซุยอู่ใบหน้าเซี่ยซุยอู่แปดเปื้อนคราบน้ำตาและหยาดเหงื่อยังมีคราบดินโคลนแต่ก็ยังจำแนกโฉมหน้าออกได้หงอ้วนง่วพลันอุทานดังอากล่าวว่าที่แท้เป็นนาง คนผู้นั้นถามโพล่งว่าพี่ใหญ่ท่านรู้จักนาง หงอ้วนง่วลังเลเล็กน้อยกล่าวออกคำสั่งว่านำนางไปพวกเราออกเดินทางต่อ แดนสุยซีเป็นศูนย์กลางของทางการเมืองของกุ้ยโจ เมืองกุ้ยหยางเป็นเวทีของศูนย์กลางทางการเมือง แต่ว่าพื้นที่ของตระกูลซ่งเถียนหยางไม่ได้อยู่ในแดนสุยซีแดนสุยซีเป็นพื้นที่ตระกูลอันตระกูลอันสืบทอดตำแหน่งกุ้ยโจเสวียนเว่ยซื่อจากรุ่นสู่รุ่นปกครองสี่สิบแปดหน่วยในแดนสุยซี ส่วนตระกูลซ่งสืบตำแหน่งกุ้ยโจเสวียนเว่ยถงจือ ถือเป็นผู้ช่วยของตระกูลอันปกครองขุนนางประจำสุยซีกุ้ยจูเอี้ยนหลงตงเชาสามสิบแห่งดังนั้นตระกูลอันกับตระกูลซ่งต่างปลูกสร้างที่ทำการอยู่ที่นี้ ชาวเมืองท้องถิ่นเรียกที่ทำการของขุนนางเสวียนเว่ยซื่อของตระกูลอันว่าต้าใจจีเรียกที่ทำการของขุนนางเสวียนเว่ยถงจือของตระกูลซ่งว่าเซียวใจจี แต่นับตั้งแต่ราชการเฉิงฮว่าเป็นต้นมา ผู้ดูแลของตระกูลอันกับตระกูลซ่งไม่ยอมอยู่เฝ้าที่ทำการหากกลับที่ตั้งของตัวเองดังนั้นที่ทำการต้าใจจีกับเสี่ยวใจจีเพียงเป็นสิ่งปลูกสร้างเชิงสัญลักษณ์ของผู้นำชนเผ่าทั้งสองประจำเมืองกุ้ยหยางยามนี้ประตูตึกต้าใจจียังปิดสนิทตามร่องอิฐเขียวที่ปูพื้นหน้าตึกปรากฏต้นหญ้างอกเงยคล้ายไม่มีผู้อยู่อาศัย ตึกต้าใจจีปลูกสร้างตามแบบที่ทำการของทางราชการตึกช่วงที่หนึ่ง สอง สามเป็นที่ทำการนับตั้งแต่ตึกช่วงที่สี่ เป็นต้นไปเป็นตึกใหญ่หากว่าตอนที่ขุนนางเซียนเว่ยซื่ออยู่ที่เมืองกุ้ยหยางที่นี้ก็จะเป็นที่อยู่ของเขากับครอบครัว เนื่องจากนี่เป็นสถานที่ที่ทำการของตระกูลอันดังนั้นระหว่างที่อันเหล่าไทแหย่ไม่อยู่ที่นี้อันหนันเทียนกับจันนิงเอ๋อจะไม่เข้ามา เพราะเหตุนี้ตระกูลอันปลูกบ้านอยู่ที่ อื่นในเมืองกุ้ยหยาง สำหรับให้สมาชิกของตระกูลอันเข้าพัก เมื่อเป็นเช่นนี้ตระกูลอันไม่ใคร่ดูแลตึกต้าใจจีเท่าใด ปล่อยให้ดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้พลุ่มพฤกษ์งอกงามตามธรรมชาติแม้แต่ศาลาหอเก๋งก็เต็มไปด้วยเถาวัลย์ไม้เลื้อย ที่ข้างเก๋งน้อยซึ่งปรากฏเถาวัลย์ขึ้นเคลิ้มเป็นสระน้ำที่มีน้ำไหลเวียนสระหนึ่งน้ำในสระใสสะอาดริมน้ำมีพืชน้ำประเภทต้นอ้อต้นกกขึ้นเต็มบนผิวน้ำปรากฏปลาอ้วนหลายตัวกระโจนขึ้นมาแล้วกระโดดลงน้ำเป็นเสียงดัง เด็กชายที่ใส่กางเกงเปิดเป้าผู้หนึ่งเบิ่งตากลมโตดำขลับถือก้านของต้นอ้อทิ่มแทงพืชน้ำริมสระวุ่นวาย พลันก็ปรากฏปลาตัวโตกระโจนขึ้นจากน้ำขู่ขวัญเขาจนส่งเสียงร้องออกมา หมุนตัววิ่งหนีกระทั่งก้านของต้นอ้อก็ไม่ต้องการแล้ว ภายในเก๋งยังนั่งไว้ด้วยชายชราผู้หนึ่งเขาสวมชุดยาวสีเทา ผมเกล้าเป็นมวยนักพรต เสียบเป็นไม้อันหนึ่งในมือถือไม้เท้าที่พันจากเถาวัลย์ด้ามหนึ่งพอเห็นเด็กชายโยนต้นอ้อทิ้งวิ่งหนีมาต้องหัวร่อฮาฮาออกมาเด็กชายมุดเข้าไปในอ้อมอกของเขาซอยเท้าปีนป่ายขึ้นไปบนหัวเข่าของเขายกมือโอบรอบคอเขาเอาไว้ร้องว่าแย่แย่วงเล็บท่านปู่ปลาตัวใหญ่ขู่ขวัญผู้คนนักชายชราหัวร่อด้วยความเบิกบานใจแล้วกล่าวว่า <laughs> ปลาใหญ่ไม่กินเจ้าแตกตื่นอันใด <laughs> เด็กชายออดอ้อนอยู่ในอ้อมอกของเขากล่าวว่าปลาใหญ่กระโจนขึ้นมาน่ากลัวยิ่งผู้อื่นกลัวชายชรากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า <laughs> อย่างนั้นเจ้าต้องฝึกกำลังขวัญแล้วลูกหลานตระกูลอันเราไม่อาจเป็นปีศาจขวัญอ่อน ยามนั้นอันหนันเทียนเดินช้าๆเข้ามาเห็นสองปู่หลานพัวพันกันจึงหยุดเท้าลงน้อมกายเรียกหาว่า แย่แย่ เด็กชายเหลียวหน้ามองเห็นเป็นอันหนันเทียนก็ลื่นไหลลงจากอ้อมอกของชายชราโผเข้าหาอันหนันเทียนร้องว่าพี่ใหญ่ในน้ำมีปลาตัวใหญ่กระโจนขึ้นมาขู่ขวัญผู้คนนักอันหนันเทียนก้มเอวลงอุ้มเด็กชายนั้นขึ้นมาแล้วกล่าวว่าสิบหกปลาตัวนั้นใหญ่โตนักหรืออย่างนั้นรอจนเจ้าเติบใหญ่ก็จับปลาตัวที่ขู่ขวัญเจ้ากลืนกินลงไป เด็กชายผงกศีรษะอย่างแข็งขันกล่าวว่าใช่แล้วจับปลาที่ขู่ขวัญเป๋าเป่าวงเล็บคำเรียกตัวเองของเด็กชายกินลงไปเพิ่มกำลังขวัญอันนั้นเทียนยิ้มพลางหันไปกล่าวกับชายชราว่าแย่แย่น้องหนิงเอ๋อกลับมาแล้วดูท่านางอารมณ์ไม่ดีนักชายชราขมวดคิ้วขาวโพลนถามว่ายาโถนั้นชมชอบเย่เซียวเทียนจริงหรือ อันนั้นเทียนทอดถอนใจกล่าวว่าคาดว่าคงใช่เด็กน้อยนั้น นอกจากหล่อเหลาอยู่บ้างข้าพเจ้าดูไม่ออกว่ามันมีจุดเด่นอันใดเอ่ยถึงความหล่อเหลาในลูกหลานตระกูลใหญ่แดนสุยซีก็มีอยู่มากมายชายชรากล่าวอย่างเฉยชาว่าเจ้าดูไม่ออกไม่เป็นไรแต่ไม่อาจตีราคาผู้คนจนด้อยค่าจดจำไว้ผู้ที่ได้รับการเหลือบแลจากผู้คนมากกว่าหนึ่งคนต้องมีจุดเด่นของมันเจ้าดูไม่ออกเป็นเพราะสายตาของเจ้ามีปัญหาอันนั้นเทียนรับคำว่าถูกแล้วผู้หลานน้อมรับการสั่งสอนชายชราถามว่าเย่เซียวเทียนเข้าสอบเป็นจุยเหยินแล้วหรือเขาพอถามเช่นนี้อันนั้นเทียนอดยิ้มไม่ได้กล่าวว่าถูกแล้วขุนนางเจี้ยวอุ้ยเมืองถงเหยินหลี่จงอินเปิดสอนนักศึกษาห้าปียังไม่มีคนสอบได้เป็นซิ่วไฉถูกสถานศึกษาตำหนิตีเตียนยามอับจนปัญญาจึงเลือกมันเป็นซิ่วไฉมีคาดถุงหญ้าฟางจางตัวเข้าใจว่ามันมีความรู้ความสามารถยืนกรานให้มันเข้าสอบเป็นจุ้ยเหยินชายชราหยีตาลงยกมือลูบเครายิ้มพลางแล้วกล่าวว่าผู้วิเศษรับใช้เทพคุณใสมีประเพณีปฏิบัติโดยออกท่องทั่วแผ่นดิน ตอนนี้กลับท่องถึงแวดวงขุนนางพันปีมานี้สมควรเป็นคนแรกกระมัง อันว่าเหรนกายใหญ่ กลับเหรนกายในราชสำนักช่างสนุกสนานนักอันนั้นเทียนกล่าวว่าแย่แย่ข้าพเจ้าเห็นว่ามันไม่คิดเหรนกายใหญ่เพียงแต่ไม่ยอมถูกกักอยู่ในป่าเขาเท่านั้น ชายชราหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> มีคนหนุ่มใดยินยอมถูกกักอยู่ในป่าเขาถึงแม้ว่าโฉมสครานหญิงงาม เป็นความเย้ายวนใจต่อชายหนุ่มแต่ยามใดที่ได้ครอบครองจะพบว่าแท้จริงแล้วมีเพียงนี้เท่านั้นสิ่งเย้ายวนของชีวิตไหนเลยมีเพียงนี้เอง <laughs> อันนั้นเทียนขมวดคิ้วกล่าวว่า หากว่ามันออกท่องทั่วแผ่นดินหนิงเอ๋อไม่พบพานเป็นเวลานานความคิดจึงจะเจือจางเบาบางลงมีคาดเจ้าผู้นี้รั้งอยู่ที่กุ้ยโจอย่างนั้นก็ไม่แน่นักแย่ๆก็ทราบว่าหนิงเอ๋อ เป็นคนดื้อรั้น เมื่อต้องตาอันใดน้อยครั้งจะเปลี่ยนใจตอนที่คบหาฉีป๋ออียังไม่ใคร่รู้ความแต่ครั้งนี้ผิดแผกแตกต่างหากว่าหนิงเอ๋อไม่เลิกล้มความตั้งใจยี่สิบปีให้หลังเย่เซียวเทียนต้องกลับคืนสู่ป่าเขาเมื่อถึงเวลานั้น ชายชราเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่า กฎเกณฑ์เป็นผู้คนตราขึ้นมาหากว่าเจ้าเป็นคนตรากฎเกณฑ์เจ้าก็ไม่ต้องเคารพกฎเกณฑ์หากแม้นเจ้าไม่มีความสามารถเพียงพอ ก็ต้องทำตามกฎที่ผู้อื่นตราไว้ให้กับเจ้าเอ่ยถึงตอนนี้ปรากฏพลังสภาวะที่หยามแผ่นดินอยู่ใต้เท้าขึ้น ต่างกับเมื่อครู่ที่เป็นผู้สูงอายุธรรมดาที่หยอกล้อเล่นกับลูกหลานอันนั้นเทียนกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเช่นนี้เป็นว่าแย่แย่เตรียมส่งเสริมหนิงเอ๋อกับเย่เสี่ยวเทียนแล้วชายชราหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> เราไหนเลยมีเวลาสนใจเรื่องราวความรักของบุรุษสตรี เรื่องนี้ปล่อยให้บิดาของนางวุ่นวายไปเถอะ เราเพียงครุ่นคิดผู้วิเศษรับใช้เทพคุณใสผู้หนึ่งหากสอบได้เป็นจุยเหยินรับตำแหน่งขุนนางจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของกุ้ยโจอย่างไร <laughs> อันนั้นเทียนฉุกใจคิดร้องโพล่งว่าแย่แย่หมายความว่า ชายชรายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า นำสิบหกไปเล่นเถอะเราจะใช้ความคิดใคร่ครวญดู อันนั้นเทียนน้อมกายรับคำกระซิบที่ข้างหูของเด็กน้อยไม่ทราบให้คำมั่นสัญญาใดเด็กน้อยนั้นก็ตามอันนั้นเทียนไปด้วยความยินดีชายชราก็หยิบฉวยคันเบ็ดจากข้างเสาเก๋งคันหนึ่งติดเหยื่อลงบนคันเบ็ดโยนลงในน้ำจากนั้นก็เพ่งสายตาใช้ความคิดคำหนึ่งฉีป๋ออีเดินเข้ารับแขกของเถียนเมี่ยวเหวินน้อมคำนับต่อหลังม่าน ในใจอดตื่นเต้นตึงเครียดมิได้ซึ่งความจริงเขาเข้าพบเถียนเมี่ยวเหวินมากกว่าหนึ่งครั้ง ตามเหตุผลสมควรคุ้นเคยแต่แรกแต่ทุกครั้งที่มาถึงที่นี้มองดูคนที่หลังม่านยังคงเกิดความเขม็งตึงเครียดเถียนเมี่ยวเหวินมีความคิดหลักแหลมเกินไปสายตาคมกล้าเกินไปถ้อยคำก็เฉียบคมเมื่ออยู่ร่วมนานวันความตื่นเต้นตึงเครียดของฉีป๋ออีมิเพียงไม่ลดลงตรงกันข้ามกลับกลายเป็นหนักหนากว่าเดิมที่หลังม่านบังเกิดซุ้มเสียงอันไพเราะของเถียนเมี่ยวเหวินดังว่าผลการสอบครั้งนี้เป็นอย่างไร ฉีป๋ออีรีบก้มศีรษะกล่าวว่าการสอบครั้งนี้กำหนดหัวข้อสิบข้อในสายตาข้าพเจ้าเห็นว่าธรรมดาเชื่อว่าตอบได้ไม่ผิด แว่วเสียงดังกล่าวเถียนเมี่ยวเหวินเลิกม่านที่กั้นหนังสือ เดินออกมา สร้างความพลุ่งพล่านใจแก่ฉีปออียิ่งนับตั้งแต่เข้าสู่ตึกตระกูลเถียนนี่เป็นครั้งแรกที่อยู่ใกล้กับคุณหนูใหญ่ถึงเพียงนี้ครั้งนี้สมควรเห็นโฉมหน้าแท้จริงของคุณหนูเถียนแล้ว ฉีปออีคิดเงยหน้าขึ้นแต่ช่วงคอแข็งทื่อจนเงยไม่ขึ้นเห็นชายกระโปรงสีขาวเคลื่อนเข้ามาถึงเบื้องหน้าปลายแหลมของรองเท้าใต้ชายกระโปรงกลับลับล่อรำไรทำให้เขาต้องถอยกายไปหนึ่งก้าว น้อมกายลงกล่าวว่า คุณหนูใหญ่ ฉีปออีใฝ่ฝันเห็นโฉมหน้าแท้จริงของเถียนเมี่ยวเหวิน แต่ตอนนี้เถียนเมี่ยวเหวินอยู่ที่เบื้องหน้าขอเพียงเงยหน้าขึ้นก็จะมองเห็นเขากลับไม่กล้าเงยหน้าขึ้นเถียนเมี่ยวเหวินจึงกล่าวไม่ต้องสำรวมไปเงยหน้าขึ้นมา ฉีปออีรับคำคลาหนึ่งเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆอดบังเกิดความผิดหวังไม่ได้เถียนเมี่ยวเหวินเดินออกจากหลังม่านจริงแต่ศีรษะของนาง สวมหมวกปีกใบหนึ่ง ที่ขอบหมวกคลุมแพรดำปิดบังใบหน้าไว้ เพียงเผยเห็นส่วนคางที่ขาวผ่อง แต่ว่าหากเพ่งพิจารณาแพรบางผืนนั้นยังไม่อาจปกปิดรูปโฉมทั้งหมดของเถียนเมี่ยวเหวินได้โดยเฉพาะผิวพรรณที่ขาวผ่องยังเห็นได้อย่างชัดเจนเปรียบกับที่ผ่านมาได้แต่ชมบุปผาในหมอกไม่ทราบชัดเจนกว่ากี่เท่ามาดว่าฉีปออีเป็นคนไม่ลุ่มหลงต่อความงามสตรีเพียงนิยมแสวงหาอำนาจแต่ปราดแรกที่เห็น ยังใจเต้นระทึกขึ้นมานี่เป็นใบหน้ารูปไข่ผิวพรรณที่ขาวผุดผาดจมูกที่โด่งเป็นสัน โดยเฉพาะดวงตาทั้งคู่แฝงความหมายพิเศษชนิดหนึ่ง ทุกผู้คนล้วนมีองคาพยพแต่ผิดแผกแตกต่างกันรูปโฉมของสตรีนางนี้มีจุดเด่นเฉพาะตัวลักษณะของนางบันดาลผู้คนพอพบผ่านก็เกิดความพลุ่งพล่านคิดย่ำยีนาง ดีที่นางถือกำเนิดจากตระกูลเถียนมีศักดิ์ฐานะสูงส่งไม่เช่นนั้นด้วยบุคลิกลักษณะของนางไม่ทราบถูกผู้ยิ่งใหญ่มากน้อยเท่าใดยื้อแย่งช่วงชิงคิดเชยชิดนางสักคราฉีปออียังรักษาสติสัมปชัญญะเอาไว้หลังจากเสียกิริยาชั่วขณะก็รีบก้มศีรษะลงหัวใจเต้นระทึกตูมตามคลุ่นคิดขึ้นครั้งกโนนหลันหลิงอ๋องวงเล็บบุตรของกษัตริย์เป่ยฉีตั้งฉายาตนเองเป็นหลันหลิงอ๋องมีหน้าตางดงามอยากจะข่มขวัญผู้คนจึงสวมหน้ากากปีศาจเข้าสู่สมรภูมิคุณหนูใหญ่ตระกูลเถียนคงเป็นเช่นนี้ด้วยรูปโฉมของนางไหนเลยปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาได้มีหน้าเล่านางไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงต่อผู้คน โอ้ความจริงแล้วสตรีเช่นนี้ยังต้องมีสติปัญญาอันใดเพียงอาศัยรูปโฉมของนางก็สามารถถล่มเมืองได้เถียนเมี่ยวเหวินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าครั้งนี้เพื่อช่วงชิงสัดส่วนให้กับตระกูลเถียนข้าพเจ้าไม่ได้เสนอชื่อท่านขึ้นไปหากแต่ให้ท่านออกไปแย่งชิงกับนักศึกษาทั้งหลายแต่ด้วยภูมิความรู้ของท่านไม่จำเป็นจะต้องใช้สิทธิพิเศษเพียงแต่จุ้ยเหยินแม้มีคุณสมบัติเข้ารับราชการหากไม่มีหลังฉากพิเศษยากที่จะเป็นขุนนางยิ่งไม่มีตำแหน่งสูงเมื่อมีตระกูลเถียนเราสนับสนุนเหล่านี้ล้วนไม่เป็นปัญหาข้าพเจ้าจะจัดการให้กับท่านเองฉีป๋ออีสูดดมกลิ่นหอมจางๆของเรือนร่างนางปากก็กล่าวอย่างสำรวมว่า ทราบแล้วเถียนเมี่ยวเหวินกล่าวอีกว่าอีกไม่กี่วันมหาบัณฑิตแดนจงหยวนชุยซิ่งเซิงจะมาถึงเมืองกุ้ยหยางมันกับขุนนางอั้นฉาซื่อหวังเฮ้าหมิงเคยเล่าเรียนหนังสือด้วยกันเมื่อถึงเวลาให้ท่านไปเยี่ยมเยียนหากได้รับความชื่นชมจากท่านชุยจะเป็นผลดีต่อเส้นทางรับราชการของท่านฉีป๋ออีกล่าวอีกว่าทราบแล้วทั้งสองสนทนากันอีกหลายคำฉีป๋ออีไม่รอให้เถียนเมี่ยวเหวินกล่าววาจาส่งแขกก็ประสานมือกล่าวคำอำลาเมื่อออกจากห้องหนังสือของเถียนเมี่ยวเหวินฉีป๋ออีค่อยระบายลมหายใจโล่งอก นึกถึงข่าวลือที่ว่าสนมเสน่หาข่มสามีต้องครุ่นคิดสตรีเช่นนี้แม้คลุมหน้าด้วยแพรดำยังทำให้ผู้คนยากหักห้ามใจหากว่าตกแต่งนางเป็นภรรยานอนร่วมเตียงเคียงหมอนกันไหนเลยหักห้ามใจได้เมื่อถึงเวลากรำศึกทุกค่ำคืนบุรุษจะมีอายุยืนยาวได้อย่างไร นึกถึงตอนนี้ใบหน้าต้องปรากฏรอยยิ้มอันต่ำช้าลามกขึ้นวันนี้เถียนเมี่ยวเหวินเรียกตัวฉีป๋ออีเข้าพบเพียงเพื่อรับตัวเขาเป็นคนของตัวเองหารู้ไหมว่าตอนนี้ฉีป๋ออีเกิดความคิดอันลามกเชิงบัดสีขึ้นฉีป๋ออีพอจากไปนางก็เดินถึงเชิงผนังยื่นมือกดใส่แคร่ไม้ที่จัดตั้งโบราณวัตถุคราหนึ่งบนผนังก็ปรากฏภาพแผนที่เมืองกุ้ยโจวตกลงมา เถียนเมี่ยวเหวินมองดูภาพแผนที่ใคร่ครวญว่าหลังจากที่ฉีป๋ออีสอบได้เป็นจุ้ยเหยินจะวางตัวเขาอยู่ที่ใดบนภาพแผนที่มีภาพลายเส้นสีสันต่างๆกำหนดตำแหน่งแห่งที่ของชนเผ่าท้องถิ่นและขุมกำลังของราชสำนักเถียนเมี่ยวเหวินตรวจสอบดูเป็นเวลานานสุดท้ายสายตาจ้องจับที่เมืองหูเซียนซึ่งอยู่บนเส้นทางขนส่งจากเหนือจรดใต้ของกุ้ย โจ